เฮยยู hey you, นักเลงตอนเมื่อนี้จะพามากินข้าวราดหน้าแซบ่บที่ห้างก็เปิดใหม่ได้บโบดดและยูห้างน,นี้ก็มีอาหารให้เลือกตั้งเป็นซิปอย่างเต๋อเตอรีวิวภูมิใจเสนอห้านเข้าสวยห้านเพิ่นจะอยู่ค่อยน่องบอดเลยเด้อยับยับใส่สวยกับธนาคารอินโดไซน์านาหรือว่าอยู่ข้างๆกันกับห้านมาดามจืนข่าไก่ซอกโบนยากเด้อทุกคนห้านเพิ่นถือว่ากว้างขวางดีแล้วแหละสามารถใับลูกค้าได้จํานวนหลายละมาเบิ่งที่อาหารตั้งเหลียญกันทราบละ ประมาณสิบอย่างคุณหลังนี่แต่เนวเป็นแต่แซบทางน้นส่วนเรื่องราคาแมนจานหนึ่งสามสิบห้าพันเลือกอาหารได้ซองหาสามอย่างถ้าเอาเฉพาะอาหารจานหนึ่งสิบห้าพันาดหน้าอาจจะฟังคือแพงแต่สําหรับแอดแล้วรู้ซึกว่าคุ้มเลยแหละพอกับเข้าที่เพื่อนตักให้มามีแต่ตอนเน้นๆและที่สําคัญกับเข้าที่แอดกับเจซุ่มเลือกมาแต่ละอย่างก็คือแซบรสชาติดีเลยแหละอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเฮาเดอร์รสชาติของอาหารแม่นเข้มข้นดีโดยเฉพาะแม่นหมูกับไก่ ทีวเจเลือกมานนี่นะแอดเองก็บบุ้หดอกว่ามันซื้ออย่างแนร่รสชาติจะออกหวานเค็มเฮ็ดกลมกล่อมดีนะทุกคนแหง้งกินแหง้งมันเบื้องรวมๆแล้วอาหารฮ่านมันจะออกไปทั้งสไตล์อาหารเวียดนามโดยเฉพาะอันนี้แอดมกักซุดเพราะว่ามากกินตลอดแต่กับบุ้หดอกวา่าซื้อยอย่าง จักเต็กกินฮาานเพื่นจะมีพริกน้ำป่าละกับน้ำซุปไม่พร้อมเดอ้อเป็นน้ำซุมหมักเล่น,น่ะสมส้มนุวนๆแซบดีอยู่ด้ถือได้ว่าเป็นห้านเข้าสวยอีกหนึ่งหัานที่น่าสนใจพากันมาลองจั๊เบ่งเด้อน,นักเลงตอนฮาานเพื่นเปิดวันจั๊ห้าวันซุปเริ่มเปิดห้านตั้งแต่เวลาสิบโมงครึงตอนเสาร์ห้าบ่ายสามโมง